หมู่บ้านนกกระจอกของเราเนี่ยเงียบกริบมาหลายปีวันนี้ดันมีหนุ่มหล่อมาซะได้เอีเออีเอรีบลงมาแล้วอีเอผู้เช่าหลายไหวมาแล้ว
ไหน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  ว้าว จริง คือ เขาก็แค่ดีใจอะที่มีผู้เช่ามา
ดีใจ ดีใจจนตาจะหลุดเบ้าแล้วเนี่ย ผู้เช่าก็คือผู้เช่าอย่าทำตัวให้มันวุ่นวายเข้าใจป่ะ
โหที่รักเขาก็แบบแค่ ตื่นเต้นนะที่แบบจะได้ค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ย หล่อมาก
กูไม่เห็นตื่นเต้น
สวัสดีครับ ผมพบนะครับที่จะมาเช่าบ้านสักสองเดือนนะครับ คงต้องรบกวนคุณคิว คุณเอ แล้วก็คุณ
ดาวค่ะแม่ค้าขายผักประจำหมู่บ้าน ไหมหลอนใจสั่นเลย
อ่ะ คุณพบคะยินดีต้อนรับนะคะอยู่บ้านเนี้ยสบายสบายอยากได้อะไรเนี่ย เรียกเอ๊ได้ตลอดเลยนะคะ
เอ๊ะ งั้นก็ตามผมมาเดี๋ยวพาไปดูบ้าน
ครับ
เนี่ยเหรอน้องพบผู้เช่ารายใหม่อ่ะอู้หล่อสมคำล่ำลือจริงเลย พี่อ่ะชื่อซินนะเป็นช่างเสริมสวยประจำหมู่บ้านนี้เป็นไม้ด้วย
โอ้
ว้าย ลืมหยิบของมาฝากเลยอ่ะไม่เป็นไรเนาะ
แหมอีซิน มึงนี่ไวกว่าจะรวยอีกนะฮะไปเลยนะมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยกลับไปบ้านมึงเลย
โหยเอ๊กูก็แค่มาให้กำลังใจผู้เช่ารายใหม่ก็เท่านั้นไม่ได้คิดจะแย่งผัวหรือว่าแย่งเมียใครหรอกนะเนาะพี่คิวเนาะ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 
พอหยุด ทุกคน กลับบ้านตัวเองไปเลยไป ส่วนคุณตามผมมาเดี๋ยวพาไปดูบ้าน
ตามพี่มาเลยจ้า
เอ๊ะ
โอ๊ยเดี๋ยวน้องเขาหลงทาง
จะหลงได้ไงบ้านมีอยู่แค่เนี้ย
ผมช่วยนะ คุณเอรู้ไหม ว่าผมเนี่ยรู้สึกมันอยู่ที่บ้านเลยนะ ผมรักคุณเอนะ
โอ้ป้าพูดแบบนี้ก็เขินแย่สิ เบื่อแล้วตำน้ำพริกอยากโดนพริก ไปตำมากกว่า
โอ้ยคุณเอเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่อยากไปไหนเลยนะ เพราะคุณเนี่ยทั้งสวย แล้วก็ทำให้หัวใจผมเต้นตลอดเวลาเลยอะช่วยนะ
เอ เอ อีเอ
อะไรตกใจหมดกำลังคิดเมนูอยู่เนี่ย
คิดเมนู
อืม
คิดเมนูหรือว่าคิดถึงผู้เช่าคนใหม่ฮะ อย่าคิดนะว่ากูไม่รู้เนี่ยว่ามึงน่ะแอบชอบไอ้หน้าหล่อนั่นน่ะ ยิ้มอะไรคนเดียว
อืมไม่ได้ยิ้มฟันเหยิน
อีเอนี่มึงแอบฝันกลางวันถึงผู้เช่ารายใหม่เลยเหรอ พี่คิว ระวังให้ดีนะอีเอเนี่ยมันร้าย
นี่อีเซน มึงมาบ้านกูทำไมอีกมึงไม่มีการมีงานทำหรือไงฮะไป
เอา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 อีนี่ก็น้องพบอ่ะเขาหล่อขนาดนั้นน่ะเป็นใครใครจะอดใจไหววะเฮ้ยพูดแล้วจะหาว่าคุยเอาของไปให้น้องพบดีกว่าตอนเช้าลืมเอามาให้ <laughs> ไปละ
อีเซนมึงหยุดเอาไว้ได้ของกู
นี่พี่คิว ฉันได้ข่าวมาว่า พบเนี่ยมันไม่ได้ชอบผู้หญิง
ฮะ อะไรนะ นี่อย่าบอกนะว่าไอ้พมเป็นเกย์อะ
อืมน่าจะใช่นะเมื่อวานอ่ะฉันเห็นมันอ่ะคุยโทรศัพท์หวานหยดย้อยเลยแหละเออ คนนั้นชื่ออะไรนะ ตุนเออชื่อตุนนี่แหละ
จริงดิ
อืม
งั้นก็ดีเลย เอ เอมันจะได้รู้ทีว่ามันชอบผิดคน